ก่อนจะดูคลิป อย่าลืมกดติดตามช่องสิบทิศด้วยนะคะ
ตอนที่สองร้อยยี่สิบหกลาหยุด แน่นอนว่าถ้าคนอย่างเว่ยจือมีความสามารถมาที่เขตปกครองเหมียนโจวได้ เขาก็ย่อมจะไม่ใช่คนโง่ ดังนั้นหากจะสำรวจสถานการณ์ที่แท้จริงของเขตปกครองเหมียนโจว เว่ยจือรู้ว่าเขาต้องสำรวจจากสภาพที่แท้จริงของทุ่งนาได้เท่านั้น นอกจากว่าจะไม่มีใครยอมพาเขาไปดูทุ่งนา แม้ว่าเว่ยจือจะไม่ใช่คนในท้องถิ่นนี้ แต่ดูเหมือนว่าเว่ยจือจะมีความสามารถในการค้นหาพื้นที่บางส่วนที่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงจากภัยพิบัติได้เสมอ แน่นอนว่าชื่อฉี่ขุนนางผู้ทำหน้าที่เป็นผู้ว่าการเขตปกครองเหมียนโจวเองก็ได้รับบทเรียนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้แล้ว วันนี้เขาจึงไม่กล้าดำเนินการใดๆเพิ่มเติมอีกหากว่าเว่ยจืออยากจะไปดูที่ไหน เขาก็ให้นำทางเว่ยจือไปที่นั่นแต่โดยดี แม้ว่าในท่านไปจะกำลังเดินอยู่ด้านข้างของเว่ยจือ แต่ในท่านไปกลับรู้สึกไม่สบายใจนัก เมื่อทุกคนหยุดพักผ่อนในเขตพื้นที่ตรวจสอบเย็นนั้น ในท่านไปก็เรียกข้ารับใช้คนสนิทประจำตัวออกมาทันที และกระซิบเบาๆสั่งความไปว่า เจ้ารีบเดินทางกลับบ้านด่วนเลยนะไปดูว่าที่บ้านของเราเกิดเหตุอะไรขึ้นหรือเปล่า พรุ่งนี้ข้ายังต้องติดตามใต้เท้าเว่ยอยู่ในมณฑลนี้อีกหนึ่งวัน คาดว่าพวกเราจะสามารถกลับไปที่เมืองมณฑลลั่วเจียงได้ในวันมะรืนนี้ หากว่ามีอะไรเกิดขึ้นที่บ้านจริง ให้รีบส่งคนมาแจ้งกับข้าทันที นายท่านออกเดินทางเลยหรือขอรับ ไปตอนนี้เลย เดินทางกลางคืนระมัดระวังตัวให้ดี ขอรับ เว่ยจือและผู้ติดตามทั้งหมดของเขาต่างก็อาศัยพักแรมอยู่ในโรงเตี๊ยม เพราะเว่ยจือไม่ต้องการที่จะรบกวนผู้ใด เรื่องเหล่านี้เจ้าหน้าที่ทางการในพื้นที่ต่างก็เรียนรู้ทัศนคติของใต้เท้าเว่ยผู้ซื่อสัตย์อันเลื่องลือในตำนานผู้นี้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว ดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะไม่กล้าเกลี้ยกล่อมชักชวนเว่ยจือเพื่อให้การต้อนรับอย่างเอิกกระเริกอีกต่อไป คนส่วนใหญ่ที่ติดตามคณะของเว่ยจือมาสำรวจสถานการณ์ในพื้นที่ในครั้งนี้ จึงพากันอาศัยพักแรมอยู่ในโรงเตี๊ยมเหมือนๆกันกับเว่ยจือ มีเพียงเฉพาะเหล่าเซี่ยงเซินและเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นที่มีที่พักของตนเองในพื้นที่เท่านั้นที่จะกลับไปพักแรมที่บ้านของตนเอง แน่นอนว่าผู้ที่มีเพื่อนอยู่ที่นี่ย่อมเลือกที่จะอาศัยอยู่บ้านเพื่อนของตนเองด้วยเช่นกัน ในขณะที่เว่ยจือยืนอยู่ริมหน้าต่างในห้องพักของตนเองทอดสายตามองดูฉากที่ข้ารับใช้คนสนิทดึงม้าออกมาหลังจากกล่าวอำลากับนายท่านไปสองสามคำแล้วข้ารับใช้ผู้นั้นก็ขึ้นมาควบตะบึงออกไปอย่างไม่รั้งรอหนึ่งม้าหนึ่งคนค่อยๆหายไปในความมืดยามราตรี ใต้เท้า องครักษ์ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังเว่ยจือเว่ยจือสั่งความขึ้นว่าเจ้าก็ควรออกเดินทางไปยังหมู่บ้านชีหลีในมณฑลลั่วเจียงตอนนี้เลยจำไว้ว่าอย่าเข้าใกล้มากนักให้ความสนใจกับการเคลื่อนไหวภายในหมู่บ้านและดูว่ามีคนแปลกหน้าเข้าไปในหมู่บ้านหรือไม่ หากมีความผิดปกติใดๆให้จับตาดูคนเหล่านั้นเอาไว้ องครักษ์รับคำสั่งและจากไปอย่างเงียบๆเช่นกันยามเย็นในวันธรรมดาที่แสนจะธรรมดาวันนี้ที่หมู่บ้านชีหลีมานเป่าผู้มีพุงกลมโตกำลังนั่งผึ่งพุงกลมๆของตนเองอยู่บนเก้าอี้ในลานบ้านและเพลิดเพลินไปกับอากาศเย็นสบายยามพลบค่ำเพื่อย่อยอาหารที่เพิ่งกินเข้าไปอย่างอิ่มหนำสำราญใจ เฉียนซื่อผู้เป็นแม่กล่าวขึ้นว่า เกือบชั่วยามแล้วตั้งแต่ทานอาหารเย็นเข้าไป แต่ดูนั่นสินั่นพุงของเจ้ายังกลมตัวเสียปานนั้นตกลงว่านอกจากอาหารเย็นแล้วเจ้ายังกินอะไรเข้าไปอีกบ้างกันแน่เหรอ เออแค่กินขนมเข้าไปนิดหน่อยเองแม่ ว่าแต่พอในท่านไปกลับมาพวกเราก็จะได้รู้กันว่าจะได้รับการยกเว้นภาษีในปีนี้แล้วใช่ไหมแม่ มานเป่ารีบเปลี่ยนไปอีกเรื่องแบบฉับพลันทันทีเฉียนซื่อผู้เป็นแม่กล่าวรับขึ้นว่า ก็น่าจะเป็นอย่างนั้น วันนี้สมาชิกในครอบครัวโจทั้งหมดต่างก็มีความสุขอย่างยิ่งเพราะว่าในตอนพักเที่ยงของวันนี้มานเป่าตั้งใจวิ่งกลับมาจากชั้นเรียนเพื่อนำข่าวดีกลับมาบอกทุกคนในบ้านว่าเขตลั่วเจียงของเราอาจได้รับการยกเว้นภาษี ไปซ่านเป่าบอกว่าตอนนี้นายท่านไปได้ไปพื้นที่ปาซีแล้วเพื่อฟังข่าวคราวเรื่องนี้โดยเฉพาะแม้ว่าจะเป็นข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างชัดเจนแต่ทุกคนในครอบครัวโจก็ยังมีความสุขมากอยู่ดีเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ซึ่งรัดเข็มขัดอย่างหนักในช่วงนี้ถึงกับเปิดกล่องเงินและนับเงินจำนวนหนึ่งเพื่อส่งให้โจซื้อหลางลูกชายสี่ไปซื้อเนื้อกลับมาจากหมู่บ้านต้าหลี เพราะช่วงนี้ทุกคนต้องการประหยัดเก็บออมเงินให้กับครอบครัวให้มากขึ้นมานเป่าจึงซื้อเนื้อสัตว์ทุกๆสามวันแทนที่จะซื้อบ่อยๆเหมือนเมื่อก่อนแต่ละครั้งที่ซื้อก็ไม่ได้ซื้อมากนักดังนั้นเย็นนี้มานเป่าจึงกินข้าวอย่างมีความสุขมาก ทันทีที่มานเป่ามีความสุขนางก็อดไม่ได้ที่จะวิ่งไปเล่นกับไปซ่านเป่าเพื่อนรักอย่างที่เคยเป็นเพียงแต่ว่ามานเป่าเพิ่งกินข้าวเย็นเสร็จใหม่ๆแล้ววิ่งไปหาไปซ่านเป่า เจ้าตัวน้อยทั้งคู่จึงเข้าไปในห้องอ่านหนังสือด้วยกัน อ่านไปอ่านมาเล่นไปเล่นมา เสร็จแล้วก็เลยเผลอเดินเข้าไปห้องครัวเพื่อหาขนมกินเป็นธรรมดา ขนมขบเคี้ยวร้อนๆเพิ่งออกมาจากเตา เจ้าตัวอ้วนกลมทั้งคู่ก็เลยพากันนั่งยองๆกินขนมอยู่หน้าเตาตรงนั้นเลย อย่างไม่ได้ตั้งใจ พวกเขาก็เผลอกินขนมไปเสียเยอะจนพุงกลมเลย ไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะเฉียนซื่อผู้เป็นแม่ได้แต่ลูบพุงกลมๆของม่านเป่า แล้วนวดไปนวดมาให้นางเล็กน้อย แต่รู้สึกว่ามันไม่ได้ผลมากนัก นางจึงพูดขึ้นว่า เอาล่ะ อย่ามัวแต่นั่งนิ่งๆ ลุกขึ้นไปเดินสักสองสามเคอแล้วเจ้าจะสบายท้องขึ้นได้ ในเวลาเดียวกันนั้น ไปซ่านเป่าผู้มีพุงกลมใหญ่ไม่แพ้ม่านเป่า ก็กำลังเดินไปย่อยอาหารอยู่ในลานบ้านกับท่านย่าหลิวซื่อ และท่านแม่ของเขาอยู่เหมือนกัน ขณะถือตะเกียงนำทางอยู่นั้น เจิ้งซื่อผู้เป็นแม่กล่าวขึ้นว่า พอไม่ได้จับตาดูเอาไว้หน่อยเดียว เป็นวิ่งเข้าห้องครัว ทั้งๆที่เพิ่งกินข้าวเย็นไปแท้ๆ ทำไมพวกเจ้าถึงชอบกินขนมกันขนาดนี้นะ ก็ขนมมันอร่อยกว่าข้าวเย็นนะท่านแม่ หลิวซื่อผู้เป็นย่าฟังแล้วจึงยิ้มและพูดขึ้นว่า ถ้าไม่ได้กินข้าวกินผักสักสองวัน ลองกินแต่ขนมอย่างเดียว มาดูกันสิว่าเจ้าจะอยู่รอดได้หรือไม่ เด็กโง่คนนี้นี่นะ ในโลกนี้มีขนมอยู่ไม่น้อย แต่อาหารหลักกลับขาดไม่ได้ กินขนมให้น้อยลงในวันข้างหน้า เพื่อให้ร่างกายของเจ้ามีสุขภาพที่ดีกินขนมมากๆจะท้องอืดจนไม่สามารถกินของดีอีกมากมายอีกในอนาคต ที่ข้างนอกยังมีของอร่อยอีกเหรอ ย่าหลิวซื่อตอบยิ้มยิ้มขึ้นว่า ข้าบอกได้เพียงแค่ว่า สิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เจ้าไม่เคยเห็นมันมาก่อน ถ้าเจ้าคิดว่ามันไม่อร่อย ก็รอให้เจ้าโตขึ้นมาก่อนแล้วค่อยออกไปลองชิมดูด้วยตนเอง ไปซ่านเป่าจดจำคำนี้เอาไว้ในใจหลังจากพากันเดินย่อยอาหารอยู่นานราวสามเคอ ไปซ่านเป่าก็กลับไปอาบน้ำ เตรียมตัวเข้านอน เพราะว่าคืนนี้เขาเข้านอนช้ากว่าปกติ ทำให้ไปซ่านเป่านอนหลับสนิทไปทั้งคืน และเขาไม่แม้แต่จะได้ยินเสียงอะไรจากลานด้านนอกเอาเสียเลย ย่าหลิวซื่อนั่งพิงหัวเตียงอยู่ ในขณะที่เห็นมามาผู้หนึ่งเดินเข้ามาในห้อง นางจึงถามขึ้นว่าเป็นอย่างไรบ้าง เด็กน้อยตื่นขึ้นแล้วหรือ เปล่าเจ้าค่ะ เขาหลับสบายมาก เว้นแต่จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ไม่อย่างนี้น่ากลัวว่าจะปลุกเขาให้ตื่นไม่ได้แน่ ย่าหลิวซื่อพยักหน้ารับแล้วถามขึ้นว่า มีข่าวคราวจากด้านหนึ่งอีกไหม ลี่จือกลับมาแล้วหรือยัง อย่างเจ้าค่ะแต่เป็นผู้รับใช้ของนายท่านไปเจ้าค่ะที่กลับมาเขาบอกว่านายท่านไปสั่งให้เขากลับมาดูว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่บ้านฝั่งนี้หรือไม่ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้รีบส่งข่าวไปแจ้งเขาทันทีเจ้าค่ะ ย่าหลิวซื่อรู้สึกสงสัยจึงกล่าวขึ้นว่า งั้นหรือทำไมเขาถึงตั้งคำถามแบบนี้ขึ้นมาได้ อะไรจะเกิดขึ้นกับพวกเราที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านอย่างนั้นหรือ ใช่เจ้าค่ะนายหญิงผู้เฒ่าไปฝั่งนั้นก็พูดเช่นเดียวกันนี้ ดังนั้นจึงไม่ใส่ใจและให้ทุกคนออกไปพักผ่อน ย่าหลิวซื่อหลับตาลงครู่หนึ่งแล้วถามขึ้นว่า เจ้าบอกว่าลี่จือส่งผู้รับใช้กลับมากระทันหันอย่างนั้นหรือ ใช่เจ้าค่ะเขาชื่อตงสู้มักจะเป็นผู้รับใช้ที่คอยติดตามนายท่านไปเสมอเจ้าค่ะ ย่าหลิวซื่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นว่า พรุ่งนี้บอกซ่านเป่าว่าไม่ต้องไปโรงเรียน ส่งคนไปแจ้งกับเซียนซึงว่าเด็กจะหยุดเรียนหนึ่งวัน มามาผู้นั้นตะลึงงานแล้วเอ่ยถามขึ้นว่า ใช้เหตุผลอะไรหรือเจ้าคะ แค่บอกไปว่าข้าป่วยเด็กน้อยเป็นห่วงจึงยืนกรานที่จะอยู่เคียงข้างคอยดูแลข้า มามาตอบรับและปรนนิบัติย่าหลิวซื่อเข้านอน วันรุ่งขึ้นมานเป่าที่รีบกินอาหารเช้าเพื่อรีบไปโรงเรียนแต่หลังรอมาเป็นเวลานานแล้วก็ยังไม่เห็นไปซ่านเป่าเสียทีจึงอดไม่ได้ที่จะวิ่งตุบตับไปหาไปเอ้อหลางเพื่อถามขึ้นว่า ทำไมซ่านเป่าจึงยังไม่มาโรงเรียนเล่า ไปเอ้อหลางกำลังเกาะโต๊ะคุยโม้อยู่กับเพื่อนๆเมื่อเขาได้ยินคำถามนั้นของมานเป่าจึงหันกลับไปตอบว่า ข้าจะไปรู้ได้อย่างไรเล่า เขากรอกตาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วปรบมือหัวเราะร้องขึ้นว่า ข้ารู้แล้วเขาต้องตื่นสายแน่หรือยังไม่ตื่นเลยแล้วมั้งนั่นฮ่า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 ไปซ่านเป่าขี้เศร้าเกินไปแล้วน่าอายน่าอาย ใครบอกว่าเขานอนขี้เศร้า เสียงของจวงเซียนเซิงดังขึ้นเหนือหัวของเขา ไปเอ้อหลางเลยแหงนหน้าขึ้นไปมองก็จ้าเอ๋เข้ากับเซียนเซิงที่ยืนอยู่นอกหน้าต่างพอดี ไปเอ้อหลางพลันตกใจพลันก้มหน้างุดลงไป จวงเซียนเซิงเดินเข้ามาในห้องเรียนโบกมือให้หม่านเป่ากลับไปนั่งลงที่โต๊ะของตนเองแล้วก็กล่าวขึ้นอย่างทันใดว่า คุณย่าของไปซ่านป่วยและเขาต้องการเฝ้าไข้อยู่ที่ข้างเตียงจึงขอลาพักการเรียนหนึ่งวันโจหมานเจ้าทำหน้าที่จดบันทึกสิ่งที่เราเรียนในวันนี้แล้วนำไปส่งให้ไปซ่านเป่าหลังเลิกเรียนอย่าลืมให้เขาคัดลอกบันทึกและทำการบ้านเพิ่มเติมด้วย ได้ยินดังนี้ก็ไม่มีใครอิจฉาไปซ่านที่ได้หยุดเรียนอีกแล้ว แต่ทุกคนพากันคิดว่าไปซ่านน่าสงสารมากมานเป่าเป็นกังวลเล็กน้อย เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับท่านย่าหลิวซื่อ หลังเลิกเรียนตอนกลางวันมานเป่ารีบหยิบสมุดบันทึกขึ้นมา แล้ววิ่งตะบึงไปบอกกับเสี่ยวเฉียนซื่อพี่สะใภ้ใหญ่นิดหนึ่ง ก่อนจะวิ่งฮ้อไปที่บ้านของไปซ่านเป่าทันที เสี่ยวเฉียนซื่อที่กำลังเตรียมอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนอยู่นั้น ไม่มีเวลาหันกลับมา และแทบจะตามคำพูดของมานเป่าไม่ทัน ดังนั้นนางจึงมีเวลาแค่ตะโกนถามขึ้นว่า แล้วอาหารกลางวันล่ะ มานเป่าตะโกนตอบกลับมาไกลๆว่า เดี๋ยวค่อยกลับมากิน มานเป่ารีบวิ่งไปที่บ้านตระกูลไป เคาะประตูและรีบวิ่งไปที่สวนหลังบ้านทันที กว่าบ่าวรับใช้จะนึกขึ้นได้ มานเป่าก็วิ่งฉิวผ่านไปไกลแล้ว เขาจึงรีบวิ่งตามหลังไปและร้องบอกขึ้นว่า คุณหนู นายหญิงผู้เฒ่ากับนายน้อยไม่อยู่บ้าน พวกเขาไปที่บ้านนายท่านไปที่ด้านข้างนั่นแล้ว มานเป่าสงสัยมาก ท่านย่าหลิวไม่ได้ป่วยหรอกหรือ ทำไมไม่พักผ่อนอยู่กับบ้านล่ะ ป่วยงั้นหรือ บ่าวรับใช้รู้สึกว่านายหญิงผู้เฒ่าดูปกติดีมากเมื่อนางออกจากบ้านไปในวันนี้
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ นิยายทุกเรื่องที่เอามาอ่านลงในช่องสิบทิศ เราได้ทำการขออนุญาตผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ